ในครึ่งเวลาหลังครับโอ้โหครึ่งแรกนี่ตื่นเต้นและเร้าใจครับ20 นาทีครับมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับว่าจะมีประตูเพิ่มเติมหรือเปล่าครับตอนนี้เสมอกันอยู่ที่1-1ครับ คุกกี้รันครับมาครึ่งแรกโอกาสเยอะกว่าเยอะแล้วแต่ว่ายังเจาะประตูไม่ได้ครับ ต้องชมผู้รักษาประตูด้วยครับมาครึ่งแรกนี่เรียกว่าโอ้โห ผีเข้าเลยครับโอ้เซฟเป็นอุตลุดครับ มาดูครึ่งเวลาหลังครับทั้งสองทีมก็มีการแก้เกมครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายตำแหน่งครับ ครึ่งเวลาหลังนี่ใช้ปลายยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าแล้วครับทางด้านเพียบครับ ตรงกลางนี่เป็นตั้มครับ กองหลังใช้2คนครับ แบงค์ เล็กให้มาโล่ พลิกเข้าในมาแล้วคืนกลับมาเล็กมาจ่ายบอลลูกนี้ไม่ผ่านครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับ หนึ่งสั้นมา เล็ก ไปเองครับเล็กโล่ ให้ลงกลางมายังถึงครับแปะโอ้ย้อนหลังเพื่อนนิดนึงทันหรือเปล่าจังหวะนี้ยังทันครับเก็บกลับมา ดูแล้วทางด้านคุกกี้ลานในตอนนี้เอาแบงค์นี่ขึ้นไปยืนศูนย์หน้าแล้วครับ ขอทางสั้นมาหลอ บอกให้เพื่อนขยับแล้วดูว่าชี้ไปด้วยวิ่งไปด้วยมงเช็ดมาหลอยังได้ครับตรงกลางไปเปลี่ยนออกมาทางซ้ายมาที่แบงค์ครับ แบงค์ตัดมาหนึ่งให้เอ้าจังหวะที่ไม่รู้จะทำอะไรครับโอ้ดูจังหวะสุดท้ายเสียไปเองเลยนะคุณกิหลังครับแม่ ให้บอลกันต้องบอกว่านี่ให้บอลกันดีมากครับดีกว่าหลายๆเกมที่เขาลงทำการแข่งขันมาครับคุณกิหลังครับวันนี้ครองบอลนี่เหนือกว่าชัดเจนเลยครับ อย่างเดียวคือยังเจาะไม่ได้แค่นั้นเองครับเสมอกัน1-1จริงๆแล้วเอาแล้วดูกันลูกนี้โอ้โหเอ้าบอลตกมาแม่จังหวะสุดท้าย ยังไม่ได้ครับโอ้โหแต่นั่นเพียงนี่ลูกแบบนี้นี่ของชอบเลยครับจังหวะบอลไป ขุกขิกกันในกรอบเขตโทษครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้เกือบแล้วครับ ดูว่าลูกแบบนี้ได้ประตูกันมานัดต่อนัดแล้วครับ ต้องระวังเลยสำหรับคุกกี้รันครับตอนนี้โดนเรียกว่าลูกโด่งครับเข้ามาเล่นงานครับ ผู้สับผู้จิ้มทิ้งออกมาลูกนี้ก็ไม่มีใครครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเป็นโกลคิกเนี่ยไม่โดนใครนี่ไม่ถือว่าเป็นประตูครับย้ำอีกทีครับเผื่อหลายๆคนสงสัยครับ โกลคิกเนี่ยตั้งเตะขึ้นมาครับ บอลออกหลังครับตั้งเตะขึ้นมาแล้วไม่โดนใครแล้วเข้าประตูอีกฝั่งเนี่ยไม่ถือว่าเป็นประตูครับ แต่ถ้าโดนใครแม้แต่นิดเดียวครับโอ้โหเป็นประตูทันทีครับ อย่างเช่นจังหวะเมื่อกี้นี่ถ้าเข้าไปนี่เข้าเลยครับเพราะว่าโดนผู้รักษาประตูครับ เอาเป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับ ทุ่มไกลมาขนาดเส้นแบงค์ สกัดครับลูกนี้ผู้สาตูใช้มือได้ครับ ทุ่มเร็วขึ้นมา จังหวะนี้เล็กก็จับบอลไม่อยู่ซะอีกครับ เหน่งทุ่มไกลทันทีเอาแล้วไป น่าจะไปแตะคืนให้ตั้มตรงนี้ไม่ได้ครับ โยกไม่ผ่านตั้มเข้าขวาลองยิงครับลูกนี้แม่ผู้สาตูรับไม่กระฉอกครับ สาดสวนเลยครับ เล็กโอ้โหเก็บบอลลงไม่ได้เหมือนกันครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เปิดยาวทิ้งมาลูกนี้แบงค์เอาแล้วเพื่อนต้องเตะทิ้งอีกทีครับหรอ ยังได้ไปลูกทุ่มครับ ไป คืนกลับมาที่เหน่ง ตั้ม เอาแล้วไปคุกกิกจังหวะนี้ตั้มยังได้ครับให้บอลฉลับ แบงค์มาแล้วดู speed โอ้โหดูว่าวิ่งมาลูกนี้ตรงเตะทิ้งเลยครับแม่ แล้วไม่โดนใครก่อนที่ได้ไปลูกทุ่มกับคุกกี้รัน ทุ่มยัดเข้ามา ย้อนไปตั้งกันใหม่ โอ้โหดูแล้วนะ ให้ออกมา โอ้โหแมนโลดึงหลบสวยมากครับจังหวะนี้จะไถไป ทางซ้ายครับ ซ้ายสุดมาแบงค์ลูกนี้ยิงเสาแรกเลยครับโอ้โห ใจคอสักมุมไม่มีแล้วตรงนั้น แล้วดูว่านี่มองไปที่ปลายครับตรงสาดยาวอีกแล้วครับ จับไม่อยู่ซะอีกครับ เป็น ลูกนี้นี่เป็นลูกทุ่มครับ โอ้โหแล้วดูว่าแม่ทุ่มคืนมาจังหวะนี้ต้องเคลียร์ทิ้ง โอ้โล่ดักสวยครับ ไปเองครับหลบมาหนึ่งโอ้โหทันหรือเปล่าไม่ทันครับให้บอลแรงเกินไปครับ จังหวะเพื่อนนี่ยังไม่ติดเครื่องครับจังหวะนี้ ให้แรงไปหน่อยครับ โล่นี่ตอนนี้ถอยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์แล้วดันเล็กขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าของคุกกี้รันนะแต่ว่า ก็ต้องบอกว่า ลงมาเป็นมิดฟิลด์ก็จริงแต่ว่า ส่วนร่วมของเกมอาจจะมีเยอะขึ้นครับแต่ว่าโอ้ข้างหน้าตอนนี้เก็บบอลไม่ได้ครับ แล้วลูกนี้มองโอ้โห super save ครับ โอ้นี่ลูกทีเด็ดของมานั่นเพียบเลยครับจังหวะแบบนี้ผู้ทุ่มไกลมาแล้วได้โหม่งเต็มๆครับไปครับแม่ ยังไม่ได้ครับโอ้ต้องชมผู้สาวตัวตั้มนี่ super save ครับ เปิดยัดมาคีนึงคราวนี้โหม่งไม่ได้ครับมาโดนแบงค์ออกข้างจะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับ ใส่เอี้ยมด้วยครับพี่ตูน
พี่ตูนยืนหลังก่อนพี่ตูน ยืนหลังก่อน
จ่ายให้เนียนๆเลยแต่อย่าตรงจ่ายเนียนๆเลย
เราไม่เปลี่ยนเอานะยะลงไปครับสำหรับคุณกิรันเปิดมาแล้วเอาลูกนี้โอ้โหตกมาอย่างดีครับเป็นทางด้านคุณกิรันครับเตะทิ้งออกไปได้ครับยังเป็นบอลทุ่มในด้านขวาของเพียบจะทุ่มไกลหรือเปล่าครับดูว่าเพื่อนบอกให้ทุ่มเข้ามาครับแล้วสองเช็ดไม่โดนจังหวะนี้ยิงสวนครับตั้มไม่ตรงกรอบครับ แบงค์โอ้โหให้มาแล้วจะ 1-2 หรือเปล่าจังหวะนี้ ยังได้ครับยะยิงลูกนี้ฉลับครับมา ยะลงมาเลยถือว่ายิงไกลได้ดีคนหนึ่งครับต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ ให้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ หลอโลก ตรงกลางว่างอยู่ครับยะ ดึงบอลหลอกมาแล้วจังหวะนี้ ยังได้ครับแบงค์ตัดเข้าในมา โอ้โหแบงค์นี่แตะบอลยาวแล้วตัวตั้งคนเดียววะจังหวะนี้ ปังกันแล้วจังหวะสุดท้ายโอ้โหเจอ 2-3 คนที่ตั้มไม่รู้จะไปยังไงเลยครับ โอ้ตั้มนี่ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วด้วยครับเราจะขอเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับ ยังไงคนที่จะเปลี่ยนตัวมายืนที่กลางสนามได้เลยครับไม่ต้องไปยืนที่หน้าประตูครับมาเดินมาที่กลางสนามเลยครับผู้ตัดสินจะได้ทราบครับ จะทุ่มไกลหรือเปล่าจังหวะนี้ครับโอ้โห ต้องถอดเอานะตั้มออกเลยแล้วจังหวะเมื่อสักครู่นี้เจ็บครับ นี่จังหวะฝืนไปเล่นแล้วโดนลุม2คนครับเจ็บเลยครับ เตะมุมทางด้านซ้ายอีกทีครับ เปิดยัดมาที่เสาแรกโหม่งทิ้ง ยังเป็นบอลทุ่มของเพียบครับทุ่มยัดมาที่หนึ่ง จังหวะนี้ตัวเปิดยัดเต้าหูเสาแรกลูกนี้ฉันแหลบนิดนึงครับเราได้ไปลูกทุ่มครับเพียบยังกดดันต่อครับ ทุ่มไกลอีกทีแล้วโหม่งทิ้งได้ครับ แล้วโอ้โหแท็กยิงมานี่ตรงก่อนด้วยวิถีบอลเมื่อสักครู่ครับแล้วฟาวจังหวะนี้ไปกระแทกข้างหลังครับ ตั้งเตะเล่นเร็วทันทีครับ โล ทางซ้ายมีโลจะไปเองครับตรงกลางอ่ะช้าเกินไป เอาละแท็กโอ้ฟาวล์มาจังหวะนี้นิดเดียวเองครับ โอ้โหนิดเดียวแล้วก็ถ้าไม่ฟาวล์นี่มีโอกาสหลุดเลยครับทางด้านคุกกี้รันครับ เป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาเพียบ เปิดลึกมาตรงนี้ผู้สาประตูโอ้โหกองหลังต้องชมเต้ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามอีกคนครับจะเอาแบงค์ออกครับตอนนี้ครับ สำหรับคุกกี้รันครับ เอาแล้วหน้าที่หลอกลับลงมาครับ โอ้ต้องจังหวะ เอาแล้วดูครับเล่นสั้นมาทีครับแท็กเปิดยัดเสาแรกตรงนี้ไม่ได้ครับโอ้โหเตะอัดมานี่ก็อยากได้เป็นลูกทุ่มครับแล้วดูแล้วชนะเล่นเต็มเลยครับ ทุ่มไกลมาไม่จับบอลไม่ดีครับแท็ก เอาแล้วคืนไม่ดีจังหวะนี้คนเดียวครับโล่หลบแล้วยิงโอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ จังหวะตัดบอลได้มีแค่คนเดียวก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะดูครับต้องตัดสินใจยิงเองครับแล้วไม่ดีครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับเพียบ เอาแล้วบอลลึกมาโอ้โหนี่ต้องบอกว่าจังหวะแบบนี้จะไปปล่อยบอลตกนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ ตูมยัดเข้ามาลูกนี้ดูแล้วจะสวนโอ้โห หลุดมาหลายคนครับแต่ลองเองแล้วลูกนี้ตรงกรอบด้วยแต่ทิ้งเข้ามาจังหวะสองหลงไม่ถึงครับหนุนอีกทีหนึ่งมาเต้ไม่ถึงเหมือนกันครับไปจะปล่อยบอลตกหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหจังหวะ โอ้แล้วเต้เจ็บหรือเปล่าดูเพื่อนก่อนครับดูเพื่อนก่อนครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ เอาน้ำเข้าสนามให้เพื่อนได้ครับคุกกี้รันครับ เดี๋ยวดูเพื่อนนิดนึงครับโอ้เต้นี่ จังหวะนี้มาจากข้างหลังก็จริงแต่ว่าโอ้โหจังหวะโดนกระแทกแล้วลงมาไม่มีหลักครับมา เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับจังหวะแบบนี้ครับ ความปลอดภัยสำคัญครับ เดี๋ยวเจ็บ เล่นต่อไม่ได้นี่ลำบากครับ เนย์ม่านี่ก็โดนมาเหมือนกันครับเล่นต่อไม่ไหวเลยครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้เอาแล้วปัดโอ้โหนี่ครับกองหลังครับ โอ้โหกองหลังนี่ยืนกันสูงเหลือเกินครับคุกกี้รันครับ ต้องอย่าลืมว่าสกอร์นี้ยังไม่ได้นำด้วยครับโอ้โหเสมอกัน 1-1 ครับเตะมุมเล่นสั้นอีกทีนึงแท็กยิงกันมาแล้วโอ้โหเสาสองเกือบแล้วก็ขอเปลี่ยนตัวอีกคนครับ ของคุกกี้รันครับ โอ้เปลี่ยนเซนเตอร์ฮาล์ฟออกครับตอนนี้ครับ เอาบีลงมาครับสำหรับคุกกี้รันลงมาน่าจะเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนเลยครับ เกมตอนนี้ก็เริ่มจะดูดีขึ้นครับสำหรับเพียบครับ ไม่ได้เป็นรองเหมือนครึ่งเวลาแรกแล้วตอนนี้สูสีทีเดียวครับครึ่งหลังครับ เวลานี่ก็หมดลงไปเรื่อยๆครับโอ้โห จะมีประตูอีกหรือเปล่าครับต้องดูครับ จบจากเกมคู่นี้เนี่ยคู่ต่อไปก็จะเป็นเกมระหว่างทางด้านตลาดน้อยจะเจอกับพีออโต้ครับแล้วลูกนี้ฝามีเสียงนกหวีดยาวขึ้นครับ จะเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษครับไพ่มาสองคนยืนเล็งเหลี่ยมกันอยู่ ตรง ปั่นโอ้โห โค้งลูกนี้โค้งไปไหนอ่ะดู ทำท่าจะไปโทษรองเท้าอีกครับ รองเท้านี่ดีอยู่แล้วครับคนนี้ไม่ดีเองครับ เอามาสวยทางซ้ายจังหวะนี้โล่ของบอลอยู่แล้วบอลสุดท้ายยังไม่ออกเอาไปเก็บบอลกลับมาได้แล้วให้ตรงกลางฉลับลูกนี้ยังถึงครับ ขวามีเติมครับให้ออกมาเต้ ปะจ่ายทะลุช่องมาสวยครับขวาสุดโล่ จับแล้วเปิดแล้วเอ้าโอ้โหสองคนโดนบอลทั้งคู่แต่ว่าไม่ได้ประตูครับ โอ้ยาก่อนจังหวะแรกครับแล้วทางซ้ายนี่โอ้โหบอลทะลุมา จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามาจังหวะนี้ถ้าตั้งตัวซะหน่อยดีมีโอกาสให้ประตูสูงมากครับทางด้านหยงครับ โอ้โหยิงไม่ได้ครับ น่าเสียดายครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับสองคนต้องชมเลยครับโอ้เต้ทางด้านโล่นี่เปิดมาครับ โหม่งเช็ดมาเต้เคลียร์ทิ้งตรงเดียวเลยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แล้วขอเปลี่ยนตัวอีกคนหรือเปล่าครับ จะเปลี่ยนครับ เอาทางด้านใจออกครับของคุกกิรันส่วนเพียบเนี่ยเอา ทางด้านตูนออกครับเอาปิงลงไปครับครึ่งแรกในการบาดเจ็บครับตอนนี้กลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง ของเช็ดลูกนี้ทำไม่ได้แท็กบอลมันมาสูงครับเจ้าตัวโหม่งไม่ถึงครับ โดนผลักขาดแล้วก็ออกหลังไปเป็นตั้งแต่จะต่อประตูขึ้นมาแล้วเล่นสั้นทันทีครับคุกกี้รัน เต้ มองข้างหน้าแล้วเต้ดูว่าจะเปิดหรือเปล่าครับโยนคอสมาทางซ้ายสวยแต่ว่าจังหวะนี้โลจับแรกไม่ดียังได้ครับทางซ้ายลุยมาหนึ่งหลบมาหนึ่งแล้วดูครับตัดเข้าในสองคนแล้วไหลขวาหนึ่งยิงโอ้โหแซมจัดจ่าเลยครับโอ้ตั้มครับลูกนี้ต้องชมครับผู้ยืนตำแหน่งนี่ ปัดเต็มๆครับโอ้โหปฏิเสธออกไม่ได้ครับลูกนี้เน่งๆเลยครับเป็นยาครับลูกจังหวะนี้ฟาวไปก่อนหรือเปล่าครับ โอ้ดูผู้ตัดสินจับฟาวครับ ในกรอบเขตโทษครับ โอ้โหน่าจะได้ประตูขึ้นนำจริงครับตอนนั้นคุกกี้รันแล้วจังหวะปาไปตรงผู้รักษาประตูครับ เรียกว่ามันมาตรงกลางตัวเลยครับไม่ต้องหลบไม่ต้องหนีไปไหนครับรับได้ครับ ไปทิ้งออกไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับเพียบ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมมีโอกาสที่จะได้ประตูแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียประตูเท่าๆกันเลยครับ ทุ่มยังไงครับปิงดูไปง้างทุ่มอยู่เอาให้มาทางซ้ายดองต้องควบมาลูกนี้แล้วจับบอลเปิดยัดมาแท็ก ริมเส้นโดนแจ่ทิ้งครับ บิงตามติดเลยครับ ทุ่มไกลมาเอามงแล้วจะสวนครับจะ ให้ตรงกลางมา ยะอีกครั้งหนึ่งแล้วเปลี่ยนทางซ้ายถึงหรือเปล่าโอ้โห ลูกนี้ไม่ฟาวครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันครับโอ้ทางขวานี่มีเต้เติมอยู่เมื่อสักครู่ ย้านี่ไปเลื่อนทางซ้ายครับจังหวะสุดท้ายก็เลยจ่ายบอลเสียเองครับ
เต้กลางอ่ะเต้
ทุ่มไกลมาลูกนี้เก็บบอลลงมายังไงครับจังหวะนี้เตะทิ้งออกมา ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ คู่ต่อไปเป็นเกมระหว่างตลาดน้อยครับจะลงสนามเจอกับพีออโต้ครับ เปิดยัดกลับมา ทำชิ่งลูกนี้ไม่ได้ครับ จังหวะสุดท้ายคืนเดี๋ยวไปตั้งกันใหม่สำหรับทีออโต้ครับยังไงขอตัวแทนผู้เล่นคนหนึ่งครับมาเขียนรายชื่อให้หน่อยครับทีออโต้ครับ เอาครับดักกลับมาได้ครับตอนนี้ให้ตรงกลางมาว่างครับโลกคนเดียวครับโลกยังไงครับโลกเข้าซ้ายมาแล้วไหลไม่ถึงครับจังหวะสองโจ๊กยังถึงครับ อาเต้ โอ้โหลงให้ยังถึงจังหวะนี้มาแก้กันสวยโลก จะลุยตรงกลางโอ้โหไม่ฟาวด้วยครับแพรกให้ขนาดเส้นมาที่ปลายครับ ปลายหลบมาหนึ่งแล้วฝาทางขวาเต้ ยิงแล้วลูกนี้โอ้โหยังเตะทิ้งเอาไว้ได้ จังหวะสุดท้ายยังไงเอาไปคืนกันโอ้โหเล่นใกล้ๆแบบนี้อันตรายครับ ยังอยู่ครับ
เขาบอกเขาได้รอบเดียวพอ ไปแล้ว
อ่านชื่อแล้ว <laughs>
ไป ยิ้มเนี่ยอะไรวะผมนี่เหรอเฮ้ยกู ยา ไปแล้ว
ไปน้ำลายหยดแล้ว
ไม่แล้วเขาใส่เอี๊ยมอยู่ดีพี่มัน เขาใส่เอี๊ยมอยู่ดีผมก็ไม่รู้ คนนั้นชื่ออะไรดีวะ ที่วิวอยู่คนนึงกลางอ่ะที่ผมยาวๆหรือเปล่า
เอางี้ดีกว่ามาเขียนเป็นแผนที่ ใครจะลงเล่นก่อน7 คนวางไว้ยังงี้ดีกว่า
ตัดเข้าในมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหตรงกรอบครับโล ดูว่าตอนนี้เกมนี่ใกล้จะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายเต็มทนแล้วครับ ยังไม่หมดเวลานี่ก็อย่าเพิ่งนับศพทหารครับ ตอนนี้ โอ้โห ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับตรงปาทิ้งยาวขึ้นมาลูกนี้โมงได้แล้วข้างหน้าเก็บได้ด้วยยักษ์ เปิดต่อไม่ดีครับหน้าจังหวะสุดท้ายเอ้าตรง เตะฉลับบอลยังไม่ออกครับ ไปยึกยักกันแล้วก็ไปใช้หลังโหม่งลูกนี้เอ้าแล้วเจ็บหรือเปล่าเป็นคุกกีฬาได้ทุ่มครับ ทุ่มสั้นมาลูกนี้ทางขวาทันหรือเปล่าโลกโอ้โหทันด้วยครับแล้วได้เป็นบอลน่าจะเป็นเตะมุมครับ ตัวประกบเข้ามาใกล้เกินไปครับผู้ตัดสินต้องบอกถอยไป เปิดโอ้โหเสาสองมีครับเต้ขึ้นมา หาบอลแรกสวนลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห ใจคอนี่ก็ไม่จับบอลลงมาด้วยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมา ทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีครับโอ้โห
ดันเลยตั้มดันเลย
ทิ้งบอลลึกมาลูกนี้นะอ้าวมือไปดันก่อนครับหน้าทางด้านเต้ มือไปดันก่อนเลยครับแล้วเป็นฟรีคิกครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกกับเพียบครับ โอ้โหเอาละครับ โอ้ลูกนี้ยิงเข้ามานี่นึกภาพไม่ออกเลยครับโอ้โหดูที่นั่นนี่โอกาสต้องบอกว่าเยอะกว่าเกมนี้ แต่ไม่แน่ครับถ้าทีเด็ดลูกนี้มีประตูขึ้นมาเนี่ยโอ้โหน้ำตาตกเลยครับสำหรับคุกกิรัน ดูว่ากำแพง 3-4 คนครับของคุกกิรันผู้สาวตูเหมือนโดนบังด้วยแล้ววิ่งมาเต้หลอกแล้วยิงเรียบร้อย จังหวะนี้ครับ โอ้โหนี่ครับต้องบอกว่านี่คุกกิรันไปเสียฟาวจังหวะสุดท้ายครับแล้วมาดูว่านาทีสุดท้ายจะได้ประตูขึ้นนำเฉยเลยครับพี่ครับเหลือเชื่อครับโอ้เกมแบบนี้ดูครับ1-2ครับ
โดนอีกแล้วมันโดนแล้ว
แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับ โอ้เหลือเชื่อครับเพียบครับมาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากลูกฟรีคิกเมื่อสักครู่ครับโอ้แล้วต้องบอกว่าแท็กยิงแล้วบอกว่าโอ้โห ทะลุกำแพงไปตรงนั้นนี่ โอ้ลูกนี้ถ้ากำแพงไม่แตกนี่ยังไงก็ไม่น่าผ่านโอ้แล้วดูครับเอาชนะไปแบบ เรียกว่าเจ็บสุดๆครับไปได้คุกกี้รันครับ โอ้ลูก